เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลที่จะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็จะลงแนวทางให้เป็นประจำในช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องเลขเด็ดคนวางเลขเป็นช่องสำรองนะคะ ช่องหลักจะเป็นช่องคนวางเลข Channel ซึ่งช่องนั้นจะลงให้แต่หวยฮานอยและหวยลาวค่ะ ส่วนช่องนี้เป็นช่องสำรองจะลงให้แต่หวยไทยเท่านั้นนะคะ และเป็นแบบเก็บสถิตินะคะ เพราะว่าสูตรคำนวณไม่มีเวลาทำนะคะ แล้วก็ต้องขอแจ้งว่าสำหรับสูตรเก็บสถิตินั้นจะไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะต้องกลับตัวเลขด้วยเพราะไม่เหมือนกับสูตรคำนวณที่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ เรามาดูผลของงวดที่แล้วต้องขออภัยค่ะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ อย่างที่เห็นผลกันงวดที่แล้วนะคะ เก้าหกสอง ล่าง ศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์ศูนย์ นี่ไม่ออกมานานแล้วนะคะ กลับมาออกนะคะ ก็ต้องขออภัยค่ะ ในตารางสถิติมาแค่เลขศูนย์และเลขสองนะคะ ไม่มีเลขหกในตารางจึงไม่ได้ค่ะ เลขศูนย์ก็ดันเป็นเลขเบิ้ลจึงไม่ได้นะคะ หลุดนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่ เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีคนเฮกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานี้เงียบไปนิดนึง ก็อย่างที่เห็นนะคะ หกมาตั้งกี่งวดแล้วนะคะ หกนี่มาหลายงวดมาก มาไม่หยุดเลยนะคะ สำหรับเลขหก ก็ต้องขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งคือตารางสถิติตารางนี้ ขอเน้นที่ข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าเด่นรองเขาทำมาเพื่อข้างล่างก่อน แต่ว่าอาจจะ ไปบนได้ด้วยคุณผู้ชมอย่าลืมกันบนนะคะ แต่ขอเน้นที่ล่างก่อน อย่าลืมกันบนนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยในงวดนี้นะคะ และต้องขออภัยสำหรับในงวดที่แล้วอีกครั้งค่ะ ก็จนปัญญานะคะ หวยออกศูนย์ศูนย์นะคะ ก็ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะออก เรามาดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขในตารางสถิตินะคะ ก็จะเป็นเลข ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า แปด สาม ค่ะ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า แปด สาม นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยไทยนะคะ เด่นในงวดนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลข เด่นเจ็ดค่ะ และรองเก้านะคะ เด่นเจ็ดและรองเก้านะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะตัดชุดวัดใจให้ด้วย แต่ต้องขอเตือนว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นที่สุดค่ะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นค่ะ แล้วก็หลังจากตัดชุดวัดใจให้แล้วก็จะตัดให้น้อยชุดลงอีกนะคะ หลังจากที่เขียนจนครบหมดแล้วก็จะตัดให้เหลือแค่สามชุดจากชุดวัดใจนะคะ แต่ก็ต้องขอเตือนว่าตัดตามสถิติที่เด่นที่สุดนะคะ ชุดเด่นนะคะ แล้วก็ทางช่องนะคะจะแจ้งอยู่ทุกคลิปค่ะว่าไม่เคยเปิดกลุ่มนะคะ ไม่ต้องขอเข้ากลุ่มค่ะ ไม่มีกลุ่มให้เข้านะคะ และไม่มีสูตรค่ะ และไม่รับงานโฆษณาโปรโมทเว็บบ้านหวยแปะลิงก์ต่างๆ ดิฉันไม่รับนะคะ ให้กันฟรีๆทาง YouTube เท่านั้นค่ะ แต่ก็มีค่ะคนที่ไปแอบอ้างว่าจะเป็นเจ้าของช่องนะคะ แล้วก็ไปเปิดกลุ่มนะคะ มีนะคะ ชุดเด่นของหวยรัฐบาลค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า ชุดก็จะมีชุด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม ค่ะ ห้า ชุดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ และ เก้าสาม ค่ะ ห้า ชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะ ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย หนึ่ง ชุดค่ะ แล้วเดี๋ยวดิฉันก็วนกลับมาตัดชุดให้เหลือน้อยชุดอีกนะคะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขนะคะ เพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจหนึ่งชุดค่ะ ก็จะเป็นชุด ศูนย์สาม ค่ะ ชุด ศูนย์สาม นะคะ อย่าลืมค่ะ ตารางนี้ดิฉันขอเน้นข้างล่างก่อน แต่อย่าลืมกันบนนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ บางทีมันอาจจะไปบนได้ค่ะ แล้วก็ชุดที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชุด เจ็ดศู นย์ เจ็ดสาม และ ศูนย์สาม นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม และ ศูนย์สาม นะคะ สามชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ที่สุดนะคะ และอย่าลืมค่ะว่าดิฉันไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเก็บสถิติค่ะ ก็อย่าลืมกลับตัวเลขกันด้วยนะคะ ก็ตามนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ดิฉันไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ